สวัสดีครับผมกล้าทีเคเหมือนเช่นเคยนะครับก็อย่าลืมว่าฝาก ติดตามนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับ YouTube Channel แห่งนี้ด้วยนะครับกับส่องไกลสตอรี่นั่นเองครับก็เรากลับมาคลึกครื้นกันอีกครั้งนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับซึ่งจริงๆอัดไปรอบหนึ่งแต่เผอิญว่ามีปัญหาเรื่องของเสียงนิดหน่อยเพราะว่าผมอัดนอกสถานที่ครั้งนี้ก็เลยตามมาซ่อมอีกรอบหนึ่งแต่ก็ยังคงจะอัดเรื่องราวของ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลเหมือนเดิมนะครับซึ่งเราก็จะมีทั้งบทวิเคราะห์หรือว่าจะมีข่าวสารซึ่งวันนี้เป็นคืนวันจันทร์มันเดย์ไนท์อาจจะมีไม่เยอะเท่าไหร่ผมขอพูดถึงข่าวแล้วกันครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงแล้วค่อยพรุ่งนี้ จะเป็นในเรื่องของการวิเคราะห์ซึ่งก็หลังจากที่เปลี่ยนแพลตฟอร์มเป็น YouTube เนี่ยผมจะพยายามอัดให้เช้าขึ้นแล้วกันนะครับเพื่อจะได้มีเวลาในการ ติดตามแล้วก็ดูว่าสุดท้ายตรงใจหรือเปล่าก็จะพยายามอัดในช่วงเช้าเลยนะครับจะได้มีเวลาติดตามมีเวลาวิเคราะห์กันช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นจะได้ จาบกันก่อนดูบอลคืนนั้นนะครับซึ่งวันนี้ครับก็จะมีข่าวมาฝากกันสามเรื่องครับ เรื่องนึงเนี่ยเป็น เรื่องของ เอ่อ จะพูดเรื่องอะไรว่าลืมเลยเออควรจะควรจะแอคเนี่ยห่วงการใส่หมวกใส่อะไรแอคจนแบบจนลืมว่าจะพูดเรื่องอะไรแม่ <laughs> โอเคครับเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับที่จะเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเรื่องราวกับลิโอเนลเมสซี่อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วคือเหมือน อะไรยังไงดีเหมือนแบบว่าเหมือนไฟมันสุมอยู่ในสโมสรหรือเปล่าว่าก่อนหน้านี้ กับ ไอ้เจ้าคีเลียนเอ็มบัปเป้แล้วก็เนย์มาร์ก็เกิดขึ้นมาแล้วครับรวมถึงนักเตะในทีมก็อาจจะไม่ค่อยจูนกันลงตัวกันอะไรอย่างเงี้ยก็ มันดูเหมือนแบบว่าข้างนอกดูดีๆเสื้อสวยทีมมูลค่ามหาศาลแชมป์หรือว่ารวมซูเปอร์สตาร์แต่ข้างในเนี่ย เป็นแผลผู้พองเยอะแยะเลยแผลในทีมเยอะ การที่คริสตอฟกาติเย่เนี่ยเก่งจริงนะครับแต่เขาก็มีปรัชญาในการทำทีมในแบบของเขาทำให้ซูเปอร์สตาร์ก็อาจจะอยู่ยากหน่อยนะครับล่าสุดครับมีข่าวคราวว่าลิโอเนลเมสซี่เนี่ยได้รับความสนใจจากทีมหนึ่งซึ่งไม่ใช่ทีมใน ลาลิกาสเปนซึ่งเป็นทีมเก่าของเขาอย่างบาร์เซโลนาแล้วเพราะว่าบาร์ซ่าอาจจะสู้ อะไรหลายอย่างไม่ไหวลำพังตอนนี้ตัดช่องน้อยแต่พอตัวก็เหนื่อยแล้วครับถ้าจะดึงเมสซี่มาโอเคเมสซี่อาจจะหั่น หั่นค่าตัวรายสัปดาห์ลงมาอาจจะหารสี่เท่าจากเดิมเคยได้ สี่ห้า แสนลดเหลือแสนเดียวก็ยังจ่ายไม่น่าไหวอยู่ดีเพราะว่านักเตะที่มีอยู่ในทีมค่อนข้างจะเยอะดังนั้นเนี่ยก็เลยมีข่าวว่าเมสซี่จะไปสหรัฐอเมริกาครับแล้วสถานีต่อไปของลิโอเนลเมสซี่เนี่ย เป็นอินเตอร์ไมอามี่คือพอเห็นชื่อทีมปุ๊บก็พอเดาได้ครับว่า ว่าทีมไหนจะพอไหวในการดึงเมสซี่ไปโอเคทีมอื่นๆสามารถดึงซูเปอร์สตาร์คนอื่นไปร่วมทีมได้ หลายสโมสรเลยตั้งแต่ลอสแองเจลิส เอฟ ซี ลอสแองเจลิส ไอ้กาแล็กซี่อะไรเงี้ยสมัยก่อนเนี่ยคือดึงนักเตะระดับ ที่เคยเฟี้ยวในยุโรปมาเล่นได้นะครับก็พอจ่ายไหวแต่เคสของเมสซี่มันไม่เหมือนกันเพราะว่าเมสซี่มาพร้อมเรื่องของภาพลักษณ์มาพร้อม เรื่องของอะไรหลายอย่างที่ค่อนข้างจะ นิดนึงครับทำให้มูลค่าเขาจะเยอะขึ้นแน่ๆแต่ก็พอเป็นอินเตอร์ไมอามี่ก็พอเดาได้ครับว่าเอ้ยเบคแฮมเจ้าของสโมสรน่าจะเป็นปัญญาจ่ายนะครับเดวิดเบคแฮมเนี่ยลำพังเขา เขาทำทีมขึ้นมาเนี่ยโอเคลงทุนมหาศาลทำสนามฟุตบอลใหม่ทำสนามซ้อมทำคลับเฮาส์ทำ marketing สโมสรนะครับแล้วก็ภาพลักษณ์ในแง่ของสีชมพูแล้วก็อีกมากมายซึ่งแฟนๆใน สหรัฐก็เข้าใจแล้วก็เริ่มหันมาดู soccer กันมากขึ้นเพราะเบคแฮมเนี่ยแหละเพราะเขาเคย success กับ แอล เอ Galaxy มาก่อนเนาะคนก็เลยตามเออเบคแฮมแม่งน่าทำน่าจะทำทีมดีกว่าคนที่เป็น แบบเป็น holder เป็นเจ้าของสโมสรเนี่ยเป็น stockholder เป็นคนถือทุนเนี่ยคนในอเมริกาแม่งจุกจิกเยอะเหมือนอย่างที่เห็นใน เอ็น เอฟ แอล ใน เอ็น บี เอ อะไรอย่างเงี้ยพอเป็นเบคแฮมแม่งเป็นฟุตบอลเลยไงแม่งเป็นแบรนด์ฟุตบอลที่คนอเมริกาแม่งให้ความยอมรับก็เลยเอออาจจะ น่าน่าสนใจมากขึ้นตรงนี้ซึ่งก็เห็นว่าบางเกมเกมใหญ่เนี่ยเจอทีมยักษ์ใหญ่ใน การแข่งขันของลีกเนี่ยแฟนบอลก็มากันเยอะครับแม้เป็นทีมน้องใหม่ก็ตามตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าพอมีภาษีเมสซี่น่าจะมาได้น่าจะมาสร้างแบรนด์ได้เป็นเบอร์สิบหรือว่าเบอร์ อะไรก็ตามที่ แล้วแต่เบคแฮมเขาจะคิดเขานะครับผมว่าผมว่าไม่น่าใส่เบอร์สิบว่ะเพราะว่า มูลค่าการขายเสื้อก็ไม่แน่เหมือนกันนะอาจจะเป็นเบอร์อื่นๆที่เหมือนเบคแฮมใส่เบอร์สามสิบสองอ่ะแล้วก็เฮ้ยแม่งคนแม่งซื้ออะไรอย่างนี้นะครับก็ ลำพังเนี่ย แม้ว่าจะไม่มีเมสซี่ก็มีกอนซาโลอิกัวอินอยู่ก่อนหน้านี้แต่มีแววว่าเขาจะจะเลิกเล่นหรือว่าจะจะย้ายทีมไม่รู้ไม่แน่ใจแต่คือเขาก็เริ่มจะหมดพลังและกอนซาโลอิกัวอินนะครับ ซึ่งเบคแฮมเนี่ยพูดถึงเรื่อง stake stakeholder ก่อนคือว่าเขาแบบ มูลค่าทีมเนี่ยแม้ว่าตอนนี้คนที่เล่นอยู่ปัจจุบันจะเป็นลูกชายเขานะครับคือไอ้เจ้า ครูซใช่ป่ะครูซเบคแฮมลูกคนที่สามอ่ะที่เตะบอล ก็ก็เอ้ยคนสองวะจำไม่ได้เอ้ยโรมิโอเออ โรมิโออ่ะคนแรกบรุกลินไม่เตะบอลคนสองโรมิโอเออน่าสนใจคนสามครูซก็เตะบอลถ้าเกิดแฟนๆดูอยู่แล้วผมจำผิดผมขออภัยนะฝากคอมเมนต์ในส่องไกลสตอรี่ว่าตกลงแม่งโรมิโอหรือว่าครูซวะเพราะว่าที่พูดนี่คือไม่ได้ คือมันนึกไม่ออกอะตอนเนี้ยถ้าเกิดจบคลิปกดปิดปุ๊บเนี่ยอาจจะไปหาข้อมูลแล้วเจอก็ได้แต่ถ้าเกิดคลิปที่ on อยู่แล้วก็ ดูแล้วเฮ้ยตกลงไม่ไม่รู้จริงก็ฝากคอมเมนต์หน่อยว่าเออตกลงโรมิโอหรือว่าครูซนะครับคือเขาขายเสื้อลูกชายตัวเองได้ก็คือมีสลักเขียนชื่อเบคแฮมเหมือนกันนะครับก็ขายได้เป็นเทน้ำเทท่าเหมือนกันก็คิดว่ามูลค่าเรื่องของเงินเนี่ย สโมสรของเดวิดเบคแฮมน่าจะจ่ายให้ลิโอเนลเมสซี่ได้แต่ปัญหาคือบาร์ซ่ายังมีสัญญาเอ้ยขออภัยปารีสแซงต์แชร์กแมง แปแชร์เนี่ยยังมีสัญญาอยู่กับเขาอีกหนึ่งปีหมายถึงว่าสัญญาหมดปีนี้ครับแต่มี extend คือขยายได้อีกหนึ่งปีก็ไม่รู้ว่าจะเก็บไปทำไมหรือว่าจะปล่อยเลยหรือว่าอะไรไม่รู้แหละก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเบคแฮมเนี่ยเขามี สารสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงเพราะว่าเขาแขวนสตั๊ดที่นั่นก็น่าจะสามารถที่จะคุยได้ง่ายขึ้นนะเซอร์เอลแคไลฟี่น่าจะ เออเออเออโอเคโอเคเอาไปดิ ก็ได้นะครับอันนี้ผมเดาผมเดานะแต่คือว่าด้วยสายสัมพันธ์ของเบคแฮมกับสโมสรด้วยความเป็นซูเปอร์สตาร์เหมือนกันของเมสซี่และเบคแฮมแล้วก็ที่สำคัญคือเบคแฮมช่วงท้ายกับเลโอเนลเมสซี่ช่วงขึ้นเนี่ยมันมันสัมพันธ์กันคือมันเคยเจอกันอ่ะก็คิดว่าน่าจะ คุยง่ายแล้วก็ ดูแล้ว เดาได้ว่าว่าสโมสรเดียวที่พอจะดึงเมสซี่ได้คือทีมนั่นแหละนะครับก็คงจะเป็นอย่างนั้นเนาะก็หวังว่าจะเกิดขึ้นหรือว่า ถ้าเมสซี่อยากอยากจะพิสูจน์ตัวเองว่ากูยังแจ๋วอยู่ในลีกยุโรปก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะอยู่กับทีมไหนต่อไป จะมีความ แบบความมุ่งมั่นมีความทะเยอทะยานเหมือนอย่างโรนัลโดหรือเปล่าอันนี้ก็ตอบยากคู่นี้มีความคิดที่แตกต่างกันสิ้นเชิงนะครับเอาโอเคแค่เรื่องแรกก็ไปกันยาวนะครับอีกหนึ่งเรื่องครับก็เดี๋ยวพูดถึง มาคัสแรชฟอร์ดหน่อยคือมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยเขาเพิ่งจะยิงประตูชัยเกมเจอเวสต์แฮมล่าสุดและทำให้ เขาเนี่ยทำประตูให้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครบหนึ่งร้อยประตูครับถือว่า ก็โอเคนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือ แรชฟอร์ดเนี่ยขึ้นมาจากอะคาเดมี่เนี่ยก็ผลงานอาจจะไม่ได้เปรี้ยงปร้างแต่ก็เป็นเด็กที่น่าติดตามเป็น เมล็ดพันธุ์ที่พอจะไปโม้กับคู่แข่ง ในลีกได้อย่างเช่นเชลซีมีเมสันเมาส์นะครับอย่างเช่น ริสเจมอย่างเงี้ยเขามีเป็นเด็กปั้นมาเลยรวมถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีฟิลโฟเดน มีพาเมอร์หรือว่า ไอ้ใครวะยังไม่ออกประมาณนี้ครับก็คือจะมีนักเตะที่ขึ้นมาแล้วก็เล่นได้แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยมีเทรนต์ที่ตอนนี้ก็เป็นดาวค้างฟ้าไปแล้วแต่ก็อาจจะ ช่วงนี้ฟอร์มตกหน่อยก็เลยตุ๊บๆออกมาอาร์เซนอลก็มีเหมือนกันบูคาโยซาก้านะครับแล้วก็มีที่ซื้อมาช่วงเป็นอะคาเดมี่คือกาเบรียลมาติเนลลี่ก็ใช้ได้เลยเอมิลสมิธโรใช้ได้เลยแต่แมนยู ยังยังเลยนะครับก็จะมีแรชฟอร์ดที่เออพอไหวเพราะว่าสกอตแม็กโทมิเน่อยู่มาสามกษัตริย์เลยนะครับทั้งโซชาทั้ง รังนิกแล้วก็มาล่าสุดกับคนนี้คือเทนฮากเขายังได้ลงอยู่เลยแต่ผลงานก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยไอสัตว์นะครับก็เคยคิดว่าเออถ้าเกิดจะพูดถึงอะคาเดมี่ต้องเป็น มาคัสแรชฟอร์ดซึ่งเขาก็ยิงแล้วหนึ่งร้อยประตูนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเขาก็เป็นด็อกเตอร์เป็น เอ็ม บี อี ทำความดีมากมายก็เออขอให้คุณนั้นจี๊ดจ๊าดกับสโมสรละกันไอดอลคุณก็ยังอยู่คือโรนัลโดที่เคยปลุกปั้นคุณคือภาพภาพจำอะตอนตอนที่ แรชฟอร์ดยิงฟรีคิกปี สองพันสิบเก้า เกมเจอเชลซีกาบาเจโร่บินไม่ทันคือมันยิงดีมากสายแป๊บแป๊บแป๊บลูกยิงมันคล้ายๆกับโรนัลโดเมื่อปี สองพันแปด เลยที่ยิงกับไซพอสมัตก็พอกันอะคือก็หวังว่าแรชฟอร์ดตอนนี้ครับจะได้วิชาจากโรนัลโดเยอะขึ้นแล้วก็น่าจะทำให้เขาเนี่ยอาจจะนำมาต่อยอดได้แล้วกันเนาะก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ก็หวังว่าจะได้ ได้เจออะไรดีๆจากแรชฟอร์ดหลังจากนี้แล้วกันเริ่มที่เกมนี้เลยแล้วกันในเกมฟุตบอล ยูโรปาลีกเกมสุดท้ายแล้วกันนะครับอ่ะปิดท้ายสั้นๆกับข่าวรักอาร์เซนอลบูกาโยซาก้าเจ็บนะครับก็ คือในแง่ของอาร์เซนอลเนี่ยฟอร์มกำลังขึ้นหม้อเลยตอนนี้ก็มีคนทดแทนได้เยอะนะครับก็มีหลายคนอย่างเอ็นเคเทียก็เล่นได้เพราะเป็นเด็กดาวรุ่งที่ ที่เล่นเกมล่าสุดอะเกมที่ชนะฟอเรสต์ก็ก็เล่นได้คือผู้เล่นทดแทนพอมีแต่คือกองกลางส่วนใหญ่ของอาร์เซนอลเป็นกองกลางตัวกลางนะครับไม่ค่อยมีริมเส้นแต่ก็น่าจะโอเคแหละคือในทีมน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ปัญหาหลักๆคือเกเบรียลเคซุสไม่ยิงมาหลายเกมแล้วไอสัตว์มึงหัดยิงบ้างนะครับโอเคคือจะบอกว่าที่เป็นปัญหามากกว่ากับบูกาโยซาก้าคือทีมชาติอังกฤษนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวหลักด้วยแล้วก็ตอนนี้เซาเกตชอบมากแต่เพอเผอิญบาดเจ็บคือการพักฟื้นเนี่ยสองถึงสามสัปดาห์ก็ถามว่าทันไหมทันนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้ซ้อมกับทีมแล้วก็ทำให้ ความฟิตมันไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็ ไม่รู้เดาใจไม่ถูกว่าเซาเกตจะเลือกไปหรือไม่ถ้าเกิดไม่เลือกไปตอนนี้ปีกจี๊ดจ๊าดอังกฤษเยอะแยะเลยงานนี้เซาเกตปวดหัวอีกแล้วครับก็เดี๋ยวดูว่าเซาเกตจะเป็นอย่างไรตอนฟุตบอลยูโรเกือบแชมป์นะครับเพราะซาก้าเนี่ยยิงจุดโทษไม่เข้าก็เลยไม่ได้แชมป์งานนี้ถ้าไปรอบหนึ่งความคาดหวังสูงเพราะว่าไม่เคยคว้าแชมป์โลกเลยตั้งแต่ปีหกหกจะจะจะได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวดูเซาเกตอีกทีนึงเพราะว่างานนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นงานสุดท้ายของเซาเกตและบทจบตรงนี้ก็อาจจะหมดสัญญาก็ไม่ต่อกันเพิ่มนะครับอ่ะประมาณนี้จัดเต็มเลยสิบเอ็ดนาทีกับเราที่ส่องไกลสตอรี่พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาอัดวิเคราะห์ก่อนเกมกันว่าเป็นอะไรบ้างกับ ยู เอฟ่า Champions League มีบางทีมกระเสือกกระสนอยู่มีบางทีมตกไปแล้วมีบางทีมอยากได้แชมป์กลุ่มเดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้นะครับฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe กับกดกระดิ่งให้กับส่องไกลสตอรี่ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ครับสวัสดีครับ